เอาเด็กๆมาตากแอร์ค่ะ พาเด็กๆเข้ามาตากแอร์ เด็กน้อยตากแอร์ กินบุ้ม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 อยู่ อร่อยไหมลูก อร่อยมากเลยค่ะ โอ้โห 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 เห็นกล้องไม่ได้เลย อยากออกกล้อง สนุกสนานใหญ่เลย สนุกสนานกันใหญ่เลย เห็นกล้องไม่ได้เลยนะ ลูกๆแม่น่ะ เห็นไม่ได้เลย นี่ค่ะ ช่วงนี้เดือนเมษาอากาศร้อน พาเข้ามาตากในแอร์ พาเขาตากแอร์นิดหน่อย ถ้าบ่ตากเขาสิช็อกเนาะพี่น้องเนาะ เขามาเพิ่นกะร่าเริง ถ้าสมมุติว่าเอาไว้ข้างนอกเพิ่นก็สิแบบร้อน เพิ่นก็สินอนอย่างเดียวเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้บ่แม่นแออัดเด้อค่ะ เพราะว่าเขาบ่ไป ที่กว้างนะคะ แต่เขาไม่ไปเอง ที่กว้างค่ะ ซื้อกระบะปูนมา เอาเฟี้ยงฮองให้เขาเล่นเนาะพี่น้องเนาะ ให้เขาเล่นในห้องแอร์ เอาเขามาตากแอร์พี่น้อง นี่ค่ะ คันเขาฮ้อนเขาก็สินอนอย่างเดียว อันนี้เขาก็สิตื่น นั่น ตื่น ตื่นตั้งหลักเลยคันแม่เคาะ เว้ย ถืบตีนใส่แม่อีก โอ้ย เย้ยๆ ผู้ใดถืบตีนใส่แม่ ไผถืบตีน หลายสายพันธุ์ค่ะ เอาเขาเข้ามาตากในแอร์ ปล่อยบ่ได้พี่น้อง ถ้าปล่อยนำบ้านเพิ่นก็สิขี้เลอะ ต้องให้เพิ่นขี้ใส่ฟาง เขาก็จะไม่ตัวไม่เลอะ ดูความน่ารักของเขาแต่ละตัวค่ะ อันนี้สายอินดี้ มินิแรด สายไทยมีสองตัว นี่ เอ้ย สนุกมากเลยเหรอลูก สนุกมากเลยเหรอคะ ดีดงดงอยู่พี่น้อง อ่ะ ไป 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 ไปอยู่นู่น เออ ไปอยู่ ไปอยู่ให้แฟนคลับดูลูก อะไร ไม่ต้องมาสอดส่องมามี มามีถ่าย ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูค่ะ วันนี้ถ่ายรูปให้ท่านผู้ชมดูนะคะ อร่อยไหมลูก โอ้ กินน้ำ กินน้ำใหญ่เลย กินน้ำใหญ่เลย น้ำต้องเอามาให้อันใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเขาสิได้นอนเย็นๆ อะไร ไม่ต้องมายุ่งกับแม่เลยเนี่ย ขาวๆเนี่ย ขาวๆนี่ไม่ต้องมายุ่งกับแม่เลย กินหญ้าแห้งเนาะพี่น้องเนาะ หลายสายพันธุ์พี่น้อง ก็ไอ้คนแรก เฮ้ยตาตั้งที่รี่อยู่นี่ตาตั้งที่รี่เลยอ่ะ เสือน้อย เสือน้อยมินิแรด เพื่อมวนหลาย มวนหลาย พุ่นอ่ะพุ่นอ่ะมวนหลาย ไปไป ไปไปออกกล้องไปลูกไปออกกล้องเด้อ ไปลูกไปออกกล้องเด้อ ออกกล้องเด้อลูกๆแน่อย่าไปนั่งในหัวอาหารแม่ อย่าไปนั่งในหัวอาหาร อย่าไปนั่งในหัวอาหาร อย่าไปนั่งในหัวอาหารลูก แล้วสิแลนมาหาตาแม่เว้ยให้ท่านผู้ชมเบิ่งน้ำในลูกให้ท่านผู้ชมเบิ่งน้ำ ให้ท่านผู้ชมดูด้วยลูก กินยับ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  เพิ่นกินดีดีพี่น้อง เพิ่นกินดีโพด เพิ่น ร่าเริง ร่าเริง สนใจตัวไหนสอบถามได้นะคะ แหม่มฟาร์มกระต่ายจันทบุรี อันนั้นบ่แม่นเพิ่นแออัดเด้อพี่น้องที่กว้างๆเขาไม่มาเล่นค่ะ เอาเขามาตากแอร์ เขามักสินอนนำกัน นี่ค่ะ เขาชอบนอนด้วยกัน เขามาแหย่กันซื่อๆพี่น้อง ที่เยอะแยะ ที่เยอะแยะ แต่ไม่ยอมอยู่ ยามมื้อคืนก็สิแยกเพิ่นไว้กรงไผกรงมันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ายามเว็นเอาเพิ่นมาเล่นนำกัน เอาเข้ามาในแอร์ก็เลย เพิ่นก็สิ แหย่กันจักหน่อยเพิ่นก็สิหนาวแน่ล่ะเนาะ นี่เห็นไหมนั่งกินหญ้างบงบงบอยู่เนี่ย นี่งบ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 อยู่เนี่ย งบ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 อยู่เนี่ยเดี๋ยวกินใหญ่เลยลูก กินใหญ่เลย ลูกสาวแม่กินใหญ่เลย กินใหญ่เลยค่ะ ถ้าคนก็กินหัวอาหารพี่น้อง กินหัวอาหาร ก็สิเปลี่ยนกันมากิน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ